สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Thitaporn Saengphet
ดิฉันนางสาวนลินลักษณ์ดวงแก้ว
ดิฉันนางสาวสุภัทรา เนื่องกระโทก นายกิตติศักดิ์ มวยดี
นักศึกษาชั้นปีที่สี่
สาขาวิชาการศึกษาพิเศษภาษาไทย
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
วัยรุ่นเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ส่วนสูง น้ำหนัก สัดส่วน วุฒิภาวะทางด้านร่างกาย วัยรุ่นเป็นวัยที่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ เป็นวัยที่สังคมให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นวัยที่ต้องการความเป็นอิสระ ความเป็นส่วนตัว เป็นวัยที่มีปัญหา และเป็นวัยที่มีเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะด้านของตนเอง ซึ่งวัยรุ่นเป็นวัยที่มีลักษณะเฉพาะตัวเป็นของตัวเอง มักตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร และฉันทำอะไรได้ดีค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านร่างกายของวัยรุ่นนะคะ เราจะพาทุกคนไปฟังสัมภาษณ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ที่มีทัศนคติต่อพัฒนาการทางด้านร่างกายของวัยรุ่นค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ที่มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกับเราแล้วนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออ่าจิจอยนะคะ อยู่เอกภาษาจีนค่ะ
ค่ะ จอยคะในช่วงที่ก้าวเข้าสู่วัยรุ่นจอยมีการพัฒนาการทางด้านร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างคะ
อ๋อจากที่เด็กสู่วัยรุ่นนะคะ ก็จะมีอ่าก็คือจะอ่าสิวขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีรอบเดือนมา
อ๋อจอยคิดว่ามันเอ่อมีผลดีผลเสียต่อตัวเราไหมคะ
ใช่ ก็คือตอนแรกนะคะ ก็คือตอนตอนที่มีประจำเดือนก็คือตกใจมากค่ะ แล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก็คือไปปรึกษากับคุณแม่ค่ะแล้วก็สิวเรื่องสิวขึ้นเนี่ยก็คือแบบต้องต้องหาครีมมารักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะกังวลเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณจอยมากๆนะคะที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราแล้วเดี๋ยวให้แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิญญาวันสาค่ะ มาจากสาขาการศึกษาพิเศษภาษาไทยค่ะ ชั้นปีที่สองค่ะ
ค่ะชื่อเล่นว่าอะไรคะ
ชื่อป๊อปค่ะ
ค่ะน้องป๊อปคะน้องป๊อปคิดเห็นอย่างไรคะเกี่ยวกับอ่าในช่วงพัฒนาการวัยรุ่นช่วงที่เราตั้งแต่เด็กไปวัยรุ่นนะคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
ก็ช่วงวัยรุ่นนะคะ ตั้งแต่เริ่มที่จะเป็นวัยรุ่นเลยก็จะมีสิวขึ้น แล้วก็จะมีอ่าการเป็นประจำเดือน แล้วก็จะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะแล้วส่งผลดีหรือว่าผลกระทบอย่างไรต่อเราบ้างคะ
ก็บางส่วนก็จะมีผลดีค่ะ แต่อาจจะเป็นส่วนน้อย เพราะว่าบางทีเราอาจจะปรับตัวได้ไม่ไม่ทันกับอารมณ์เราสักเท่าไร กับเหตุการณ์ที่เราได้เจออย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องป๊อปเป็นอย่างมากนะคะที่ร่วมแลกเปลี่ยนกับเราขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านร่างกายของวัยรุ่นช่วงอายุ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
พัฒนาการวัยรุ่นด้านร่างกาย เป็นพัฒนาการที่เด่นมากสำหรับวัยรุ่น ร่างกายมีการเจริญเติบโตอย่างมาก จนบรรลุวุฒิภาวะ และวุฒิภาวะทางเพศ รายละเอียดของพัฒนาการทางด้านร่างกายของวัยรุ่นมีดังนี้ วุฒิภาวะทางด้านร่างกาย วัยรุ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายทั้งด้านส่วนสูง และน้ำหนัก อย่างมากและรวดเร็ว สังเกตได้อย่างชัดเจนตั้งแต่เด็กเข้าสู่วัยแรกรุ่น ด้านสัดส่วน เป็นการเปลี่ยนแปลงของส่วนสูงและน้ำหนัก ทำให้สัดส่วนของร่างกายเปลี่ยนแปลงไปด้วย ซึ่งลำตัวจะขยายใหญ่ขึ้น ทั้งบริเวณสะโพกและบ่า เอวจะเล็กลง เด็กชายมีแนวโน้มที่จะขยายส่วนไหล่มากที่สุด ส่วนเด็กหญิงจะขยายบริเวณสะโพก ด้านศีรษะ เป็นส่วนของร่างกายที่มีวุฒิภาวะเร็วที่สุด เป็นอันดับแรก ขนาดรอบศีรษะเพิ่มได้ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ในช่วงวัยรุ่น ซึ่งใบหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน ด้านกระดูกและฟัน ในวัยรุ่นกระบวนการเพิ่มความยาวของกระดูกเป็นไปอย่างรวดเร็ว รูปร่างของกระดูกเปลี่ยนแปลงไป บริเวณส่วนหน้าของกระดูกที่เคยบานใหญ่ จะเรียวลงได้รูปร่าง เป็นกระดูกที่ได้สัดส่วน เป็นธรรมชาติ ในวัยรุ่น การเติบโตของกระดูกดำเนินไปจนเติบโตได้เต็มที่ ด้านกล้ามเนื้อ ในวัยรุ่น กล้ามเนื้อจะเติบโตอย่างรวดเร็วควบคู่กับการเติบโตของกระดูก การเติบโตของกล้ามเนื้อเกิดจากการเพิ่มปริมาณในการผลิตฮอร์โมนแอนโดรเจน ด้านเนื้อเยื่อไขมันใต้ผิวหนัง ในเนื้อเยื่อไขมันจะมีไขมันร้อยละแปดสิบ และมีน้ำร้อยละยี่สิบ ไขมันใต้ผิวหนังทำหน้าที่เป็นส่วนที่ป้องกันการกระทบกระเทือนจากภายนอก และป้องกันการสูญเสียความร้อนจากร่างกาย ต่อมมีท่อ เป็นต่อมที่ผลิตสารออกมาส่งออกไปสู่เนื้อเยื่อตามท่อ ต่อมมีท่อทำงานเต็มที่ในวัยรุ่น ซึ่งต่อมมีท่อประกอบไปด้วย หนึ่ง ต่อมเหงื่อ มีสองประเภท คือต่อมเหงื่อที่กระตุ้นให้ทำงานมากขึ้น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น อยู่บริเวณหน้าผาก คอ ส่วนหน้าและส่วนหลังของร่างกาย สอง ต่อมไขมัน ต่อมไขมันที่ผิวหนังเพิ่มขนาด และของเหลวที่เป็นน้ำมัน สาม ต่อมอะโปไครน์ เติบโตตั้งแต่ทารกแรกเกิด แต่จะเริ่มทำงานเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ซึ่งจะกระจายอยู่บริเวณรักแร้ อวัยวะเพศ และรอบทวารหนัก ทำหน้าที่หลั่งของเหลวข้น สีขาวคล้ายนมออกมา ในการตอบสนองการกระตุ้นทางอารมณ์
ต่อมไร้ท่อ ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนส่งเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อควบคุมการทำงานของเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ ในวัยรุ่นมีการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวด ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักและส่วนสูงอย่างรวดเร็ว
หนึ่ง ต่อมพิทูอิทารีหรือต่อมใต้สมองส่วนหน้า ทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนสำคัญหลายชนิด เช่น ฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโต ซึ่งมีความจำเป็นต่อการเพิ่มเนื้อเยื่อทั่วร่างกาย สอง ต่อมไทรอยด์ ทำหน้าที่ผลิตไทรอยด์ฮอร์โมน ทำหน้าที่ควบคุมอัตราเมตาบอลิซึมในร่างกาย ส่งผลโดยตรงต่อการเพิ่มเนื้อเยื่อในร่างกาย สาม ต่อมหมวกไต ผลิตฮอร์โมนหลายชนิด เกี่ยวข้องกับการเติบโต คือบริเวณส่วนผิวของต่อมหมวกไตจะผลิตฮอร์โมนแอนโดรเจน กระตุ้นพัฒนาการของกล้ามเนื้อให้เติบโตและแข็งแรง สี่ ต่อมเพศ เป็นต่อมที่มีบทบาทอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงทางเพศ ต่อมของเพศหญิงคือรังไข่ ส่วนต่อมของเพศชายคืออัณฑะ ซึ่งต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนเพศ
ฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเพศหญิงอีกหนึ่งชนิดคือโปรเจสเตอโรน ซึ่งผลิตโดยคอร์ปัสลูเทียม ที่เป็นส่วนหนึ่งของรังไข่ที่เกิดขึ้น ประมาณ สิบสาม วันหลังไข่ตก หากไข่ไม่ได้รับการผสมคอร์ปัสลูเทียมจะสลายตัวไป และโปรเจสเตอโรนจะหยุดหลั่ง ฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศชาย แอนโดรเจนและเทสโทสเตอโรน จะเป็นตัวช่วยให้เกิดลักษณะทุติยภูมิทางเพศในเพศชาย ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเพศของเพศชาย ฮอร์โมนเพศพบได้ในเด็กหญิงและเด็กชาย แต่จะมีปริมาณเพียงเล็กน้อย และจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นเมื่อถึงวัยแตกเนื้อหนุ่มสาว เมื่อรังไข่และอัณฑะมีวุฒิภาวะ ลักษณะทุติยภูมิทางเพศ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่ปรากฏอย่างชัดเจน เป็นลักษณะที่ไม่ได้เกี่ยวพันโดยตรงกับเรื่องการสืบพันธุ์ แต่เป็นลักษณะที่มีความสำคัญต่อการดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้าม วัยรุ่นเป็นช่วงที่ระบบสืบพันธุ์เริ่มเติบโตรวดเร็วจนสมบูรณ์ และทำหน้าที่ได้เมื่อย่างเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เรียกได้ว่าสามารถพัฒนาจนบรรลุวุฒิภาวะทางเพศ นั่นคือ ผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนครั้งแรก และผู้ชายเริ่มมีการหลั่งน้ำกามเป็นครั้งแรก วุฒิภาวะทางเพศของผู้ชาย เมื่อย่างเข้าสู่ สิบสี่ถึงสิบหก ปี อวัยวะจะเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาประมาณ สาม ปี จะมีขนาดเท่าผู้ใหญ่ อัณฑะโตขึ้นและขยายตัวใหญ่ขึ้น วุฒิภาวะทางเพศของผู้หญิง เมื่ออายุ แปด ปี รังไข่จะมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และจะดำเนินไปเร็วที่สุดและเด็กหญิงบรรลุวุฒิภาวะทางเพศ วงจรการมีประจำเดือน การมีประจำเดือนระยะเวลาและวงจร แตกต่างกันไปในผู้หญิงแต่ละคน วงจรการมีประจำเดือนจะแปรไปมาระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ วัน วงจรการมีประจำเดือนโดยปกติคือ ยี่สิบแปด วัน แต่ละคนมีระยะเวลาของการมีประจำเดือนแต่ละครั้งไม่เท่ากัน อาจช้าหรือเร็วขึ้นเดือนละ สามถึงห้า วัน วงจรการมีประจำเดือนแบ่งเป็นสี่ระยะได้ดังนี้ ระยะแรกเริ่มหลังประจำเดือนหยุดจนถึงช่วงไข่สุก ระยะที่สอง ขั้นไข่ตกเป็นช่วง สิบสี่ วันก่อนมีประจำเดือนครั้งต่อไป ระยะที่สาม แอล เอช กระตุ้นการเจริญเติบโตของไข่ และการพัฒนาคอร์ปัสลูเทียมที่จะหลั่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนออกมา และระยะสุดท้ายระยะที่สี่ ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนลดลงต่ำที่สุด อันเป็นสัญญาณให้ไฮโปทาลามัสกลับมาผลิต จี เอ็น อาร์ เอช ไปกระตุ้นต่อมพิทูอิทารีให้ผลิต แอล เอช เอฟ เอส เอช อีกครั้งหนึ่ง เป็นระยะที่ผนังมดลูกหลุดลอกออกมาพร้อมกับไข่ที่ไม่ได้ถูกผสม จึงกลายมาเป็นประจำเดือน โดยทั่วไปเด็กหญิงจะมีประจำเดือนครั้งแรกเมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี ทั้งนี้ขึ้นกับภาวะโภชนาการและการดูแลสุขภาพของเด็กด้วย ส่วนเด็กชายการผลิตสเปิร์มจะช้ากว่าเด็กผู้หญิง สอง ปี การมีประจำเดือนครั้งแรกอาจแตกต่างกันในแต่ละคน ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในของเด็ก รวมถึงปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมด้วย อาการก่อนมีประจำเดือน ผู้หญิงบางคนอาจมีประจำเดือน เนื่องจากความแปรปรวนของร่างกาย ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบาย หงุดหงิดง่าย อาจเศร้าซึม ก้าวร้าว กังวล อารมณ์เสีย ทั้งก่อนหน้าและระหว่างมีประจำเดือน เมื่อฮอร์โมนเพศหญิงอยู่ในระดับต่ำสุด ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ปัญหาในพัฒนาการด้านร่างกายนะคะ ก็คือ หนึ่ง การไม่พอใจในรูปร่างของตนเองนะคะ เช่น อาจจะไม่พอใจอยากจะที่จะไปศัลยกรรมนะคะ เพราะว่าอยากจะสวยตามเทรนด์บางคนก็อาจจะมีโรคซึมเศร้าจนถึงขั้น ฆ่าตัวตายเลยนะคะ สอง ก็คือฮอร์โมนเพศเปลี่ยนไปนะคะทำให้วัยรุ่นปรับพฤติกรรมปรับตัวเองไม่ทันนะคะ อาจเกิดการทะเลาะวิวาทนะคะ หรือว่ามีการไปข่มขืนนะคะ เกิดอาชญากรรมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะแก้ไขก็คือการยอมรับตนเอง การเข้าใจในตนเองให้มากขึ้น มีความมั่นใจในตนเองนะคะ แล้วก็จะสามารถอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้ในสังคมค่ะ